ที่ออกยากแท้ว่าโอ้ย เคลียร์ยากแท้เนาะ หามึงเลย ถ้าเก่าหน่อไม้ส้มมันคือจังใส่พวกใหญ่กว่านี้ คนมันทันสมัยไปนำหมอเฮ็ดตุกหน่อยใช่ไหม โอ้
พ่อใหญ่ เจ้าเฮ็ดอีหยังเดี๋ยวนี้
ว้าย มันจะแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่นี่มันออกบ่ได้ มันออกยากเนี่ย เสียออกก็บ่ออก
เอ้า เจ้าคือเฮ็ดจังซี่พ่อใหญ่
เอาหน่อไม้ส้มออกนี่ล่ะ มันออกยากออกซ่า ว่ากูจ่มอยู่นี่ล่ะอย่างนี้ มันก็บ่พอแกงจักเทื่อเลยเฮ้ย มันสิไปแกงใส่ไก่นี่นะ
เอ้า ผู้ใดพาเจ้าเฮ็ดจังซั่น
เฮ็ดจังได๋ก็ซั่น เฮ็ดจังซี่ตัวเฮ็ด
มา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  ข่อยสิเฮ็ดให้เบิ่งนี่ฮะ
เฮ็ดจังได๋
มามามา ข่อยสิเฮ็ดให้เบิ่งนี่ นี่ เบิ่ง ข่อยสิเฮ็ดให้เบิ่งนี่ เจ้าก็ปาดออกจังซี่ เจ้าก็เทออกจังซี่ นี่ เจ้าก็เทออกจังซี่
ว้าย
เอาออกจังซี่ เอาออกแบบเจ้า ยามใดมันสิได้กินจักเทื่อ
เอ้า แม่ค้าคือบ่บอกว่าเฮ็ดจังซี่ คือว่าปาดออก
คันข่อยเว้าอีหยังให้เจ้า เจ้าอย่าเครียดเด้อ
เว้าหยัง
เฒ่าย้อนเกิดดนเนาะเจ้านี่ ลมเย็นขนาดเลย คิดฮอดสมัยตอนเป็นเด็กน้อยเด้ ฟังยายหนูเว้ากลอนเว้าผญาหั่นแหม ยังจำได้อยู่บ่ล่ะ
ลืมเบิดแล้วล่ะ
ลืมเบิด เอาจักบทนี่นะ อยากฟัง คือเห็นตอนนั้น
เอา น้อยๆ เอาก็ได้
นั่นล่ะ นั่นล่ะ เอาบทใดคิดออกไป
คิดเบิ่งก่อน พี่น้องเอ๋ย
ไผว่าอีสานแล้ง
ไผว่าอีสานแล้ง อยากจูงแขนเพิ่นมาเบิ่งเด้เนาะ
ว่าหยังมาเบิ่งหัว
มาเบิ่งเด้เนาะ
อยากจูงแขนเพิ่นมาเบิ่งเด้เนาะ เนาะ
เออ
เอา ภาษามึงกันนะ ฟังมึงกันนะ ฟังเอา
พี่น้องเอ๋ย ไผว่าเมืองอีสานแล้ง อยากจูงแขนเพิ่นมาเบิ่งเด้เนาะ เมืองอีสานนี้ดินดำน้ำซุ่ม ปลาค่อบอนคือแขแกงหาง ปลานางบอนคือขางฟ้าลั่น จักจั่นฮ้องเทิงฟ้าเบื้องบน แตกจนจนเสียงโฮโฮแซว มีเทิงแคนเทิงแอว อ่อนระบำลำฟ้อน พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย
เอ้ย ม่วนจับใจขนาดเลยแม่ใหญ่หนู
เยี่ยม
เจ้าไปเอาคำเว้าพญานมาแต่ไสนอนี่นอ เออแม่นผู้ใดว่าอีสานแล้งเนาะ
โอ้ยกษัตริย์ตัว
อืม น้ำเต็มคลองหนึ่ง
โอ้โห น้ำท่วมชุปี
น้ำท่วมซุปี บ่ลืมเลยตัวนี้
เออ
จำได้จำได้
น้ำท่วมภูเขาภูผาชุปี
อืม